เนื้อหาที่ถูกต้องเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้แล้วก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆได้ตลอดทั้งปีค่ะซึ่งในห้วงที่ผ่านมานะคะก็เรียนว่าทางคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้มีการจัด มีการประชาสัมพันธ์ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรตินะคะพร้อมความหมายผ่านสื่อโทรทัศน์วิทยุกระจายเสียงสื่อสังคมออนไลน์ตลอดจนได้รับความร่วมมือจากสถานีโทรทัศน์ทุกช่องนะคะในการเผยแพร่ตราสัญลักษณ์มุมบนจอโทรทัศน์พร้อมทั้งจัดพิธีมอบตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติให้กับหน่วยงานราชการ ยี่สิบ กระทรวงนะคะผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารสามเหล่าทัพผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ว่าราชการจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดแล้วก็สื่อมวลชนค่ะโดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเป็นประธานและในปีมหามงคลนี้ค่ะก็ต้องเรียนว่ารัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินได้จัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะขึ้นมากกว่าพันโครงการซึ่งเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริพระราชปณิธานที่มีความเชื่อมโยงเชื่อมโยงในเรื่องของป่าน้ำแล้วก็คนนะคะได้คัดเลือกสิบโครงการเด่นมานำเสนอ ประกอบไปด้วยนะคะโครงการยกระดับสวนสาธารณะบึงหนองบอนแล้วก็มี Pocket Park เจ็ดสิบสอง แห่งทั่วกรุงเทพนะคะเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เป็นปอดให้กับคนกรุงเทพนะคะ โครงการที่สองคือโครงการเจ็ดสิบสองล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่าซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้มอบพันธุ์กล้าไม้ให้กับทุกหน่วยงานเพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนมีส่วนร่วมในการปลูกป่าทั่วประเทศนะคะแล้วโครงการที่สามคือคือโครงการแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริเจ็ดสิบสองแห่งโครงการนี้ก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งทั่วประเทศโครงการที่สี่นะคะโครงการสิบคลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุขนำร่องในพื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดอื่นรวมสิบแห่งค่ะโครงการที่ห้าโครงการพัฒนาเจ็ดสิบสองสายน้ำอย่างยั่งยืนดำเนินการขุดลอกคลองอ่างเก็บน้ำเจ็ดสิบสองแห่งเพิ่มพื้นที่เก็บน้ำนะคะรองรับน้ำฝนและบริหารจัดการน้ำแก้ปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืนในสี่สิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศค่ะ โครงการที่หกนะคะโครงการยกระดับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชโรงพยาบาลโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรตินะคะโรงพยาบาลชัยพัฒน์และหน่วยบริการปฐมภูมิเจ็ดสิบสองแห่งเพื่อยกระดับการบริการทางการแพทย์ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโครงการที่เจ็ดค่ะคือโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยนะคะช่วยประชาชน ให้มีที่ดินทำกินด้วยการส่งมอบที่ดินทำกินแล้วก็ที่พักอาศัยนะคะ เจ็ดหมื่นสองพัน ไร่ทั่วประเทศซึ่งเมื่อวานนี้ตัวดิฉันเองนะคะได้มีโอกาสติดตามท่านนายกรัฐมนตรีไปมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุแล้วก็มอบบ้านแก่พี่น้องประชาชนที่จังหวัดนครพนมนะคะตามพระราชปณิธานแล้วก็พระบรมราโชวาพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้อยู่ดีมีสุขค่ะโครงการที่แปดนะคะโครงการบริจาคโลหิต สิบล้านซีซีค่ะซึ่งโครงการนี้พี่น้องประชาชนทุกท่านก็สามารถจะร่วมบริจาคได้ที่โรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านของท่านนะคะโครงการที่เก้าการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุดนะคะก็โครงการที่สิบค่ะเป็นโครงการหลอมรวมใจมอบน้ำใสสะอาดให้กับโรงเรียนค่ะเป็นการปรับปรุงคุณภาพน้ำทั้งประปาจากภูเขานะคะจากบ่อน้ำตื้นจากบ่อน้ำบาดาลในโรงเรียนทุกแห่งทั่วประเทศค่ะก็ต้องเรียนทุกท่านนะคะว่าทั้งสิบโครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะคะซึ่งรัฐบาลได้ติดตามการดำเนินการอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ได้ขอร่วมมือความร่วมมือจากทุกภาคส่วนรวมทั้งทางพี่น้องสื่อมวลชนนะคะในการสร้างการรับรู้ให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการให้มากที่สุดค่ะ ก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะเป็นวันสำคัญนะคะคือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะจะมีพระราชพิธีและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในส่วนกลางนะคะตลอดทั้งวันนะคะรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะเริ่มต้นเวลา หกนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะจะมีพิธีขบวนอิสริยยศ เชิญน้ำพระพุทธมนต์จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบรมมหาราชวัง ในต่อมานะคะเวลา เจ็ดนาฬิกาตรงค่ะจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลณบริเวณท้องสนามหลวงแห่งนี้ค่ะเวลา